วันนี้มาสอนสร้างกับดักนะ
กับดักกวนตีนนะฮะ
กับ เออใช่ครับ ไม่ไม่ใช่กับดักกวนตีนอย่างที่น้องผมบอกฮะ เป็นกับดักชื่อว่ากับดักรถไฟนะ แต่ไม่ใช่กับดักแบบทั่วไปนะ อุปกรณ์มีเออเสียง
มี
Minecraft อะไรนะ
มีรถ
Powered Rail ที เอ็น ที Redstone
redstone แล้วก็ redstone
เอ้ย Redstone Touch ไม่เกี่ยวนะครับ
อ้าว redstone touch มันต้องใช้
อ่ะ
กับรางรถไฟไม่ใช่เหรอครับ
Wooden Plank ครับ เออจริงด้วยครับ
ฮ่า นะครับ
เออลืมครับ
ผมเก่งขนาดไหน
มันมีอีกนะ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเออถูกแล้ว ครับ
Detector Rail ครับ วาง
ต้ม
วางกี่บล็อกก็ได้ หนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
แล้ว เอาทั่ว เอาจัดการให้มันกว้างกว่านี้นะ เพื่อวาง ที เอ็น ที กับ Redstone ครับ
เนียนแล้วโอ้โหเจอลาวาครับ
โอ๊ยเคียน
ตะกี้เราเพิ่งเผา hotel ไปนะครับเดี๋ยวพาไปดู
เคียนเคียนเคียน
hotel ครับ
เอาให้ไปดูก่อน
โอเคครับไปดู hotel กัน
เนี่ย
hotel เราสร้างมาหลายปีมากเลยนะครับ
แต่ มีวันหนึ่งซอมบี้มันเข้ามาครับ ผมก็เลยบิด
มันมันเป็นโอ้โหเต็มเลยครับซอมบี้โอ้โห มันเกิดเต็มเลยผมไม่ได้ติดไฟ นี้ผมก็เลยเผามันให้เรียบ ไม่มีที่ติ
อ่าครับใช้
วางไปครับแล้วก็ใช้
เอ้ย red rail แล้วสุดท้ายก็ใช้
power นะ
เด็กเทเรล อะไรก็ไม่รู้วางก็เนี่ยวางปึ๊บ วางแล้วก็วาง ที เอ็น ที
เจ๊เนี่ย ว้าแทงแทงแทง
วาง ที เอ็นที ยันก็ได้อย่าเชื่อ
ว้า เออวันนี้ก็จะ
เรารักไม่มีวันตาย ฮะ โอ้ ครับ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 เมื่อกี้น้องกระซิบครับ
ผมว่าต้องไปสะผมจะมาสอนเอ้ยพี่
เฮ้ยไม่ต้อง
พี่ผมจะสอนสร้าง เอ้ยจะสอนเรียก
โกเรมโกเลเมอร์โกเลเมอร์
โกเลมนะฮะ
นะครับ
โกเลมเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะฮะเป็น
เอ้ยเป็นอะตอมครับอะตอม
อะตอมครับเป็นอะตอมครับ
ใครเคยดูก็แล้วไปครับ
ใครเคยดูไหมครับ
หนึ่งครับวางอ่ะแต่มะเออแมป
ครับ
เออภาคหนึ่งจุดสามจุดหนึ่งครับมันทำให้เออ ไอ้วิวเลเกอร์นี่อันนั้นได้ครับอะไรก็ไม่รู้ครับผม เออ
ไปกินครับโอ้โหตกลงไปครับหนีหนีหนี
อืมมามา มาครับโกโก้คัน
บุ้ม เกิดกลายเป็นโกโก้ฮันโอ้โหลาวา
โอ้โกโก้คัน
โหสวยเลยกูเฮ้ยหมูครับหมู
เฮ้ยหมูจะผสมพันธุ์แม่งเลย
เออจะเอาผสมพันธุ์แม่งเลย อันนี้จะสอน เรียกโกเลมนะไปผสมพันธุ์หมูกันนะครับ
สอนดิ
หมูฟอร์
อ่ะก็แค่นี้กันนะ โอเค